ขึ้นถูกไหม
ยังไงนั้นยังไงก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ก่อนหน้านี้สมมุติ ตอนแรกๆครูบอกว่าทำทำแบบหนึ่งใช่ไหมแต่หนูก็นึกไม่ออกว่าจริงๆก็คุ้นๆแต่นึกไม่ออกสักทีว่า มันต้องทำไง แต่รอบนี้ก็นึกออก นึกออกเลย
เหมือนเนื้อหาที่เขาเคยเรียนแล้วแต่เขาพอคุณครูบอกเขาก็ยังยังแบบแค่คุ้นๆนึกไม่ออกอะค่ะแต่ตอนเนี้ยพอพูดถึงเนื้อหาเดิมเนี่ยเขานึกออกแล้ว
เอาความจำเก่ากลับมา
ความจำใช่
อืมแล้วเรื่องภาษาเป็นไงบ้าง ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ยังไม่รู้
เพิ่งเปิดวันแรกค่ะแต่ว่าแต่ว่าวิธีพูดเขาอะเอ่อมั่นใจในการพูดได้เป็นประโยคมากขึ้น
อ๋อ
กับสิ่งที่เขาคิดออกมาเลยอะค่ะ คือพูดอ่ะคิดแบบนี้แล้วก็พูดได้ยาวเลย กับกับสิ่งที่เพิ่งฟังมา กับสิ่งที่ฟังมา
เทียบกับแต่ก่อนกระตุ้นกัน
ก็ เขาอยากจะพูดแต่ว่าออกมาได้ได้ได้ไม่เป็นประโยคยาวๆค่ะ
มันติดติดขัดขัด
เรื่องสังคมเป็นไงบ้างเข้าสังคมการไปเล่นกับเพื่อนการ เข้ากับเพื่อนอยากรู้เรื่องคนนั้นคนนี้เป็นไงบ้าง
ดีนะปกติเลย
เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูชอบอะไรนะช่วงนี้หนูชอบอะไรมากขึ้นนะ
เผือกเผือกเลิกคนอื่น
ก็เผือก เขาบอกว่าเขาอย่างมีคนคุยกันเนี่ยเขาก็จะรู้เรื่อง รู้เรื่องเหมือนเหมือนฟังรู้เรื่องหมดอะ อย่างอ่ะสมมติเขาคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องงานเรื่อง เรื่องเพื่อนคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะรู้เรื่องของของของคนที่เขาคุยกันด้วย ซึ่งปกติเมื่อก่อนเขาก็จะนั่งเออเออของเขาอยู่คนเดียว
ฟังก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
อืม เรื่องที่เกี่ยวเกี่ยวกับความจำรูปภาพอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงบ้าง
จำแม่นเลย
ยังไงยกตัวอย่างหน่อยแต่ก่อนก่อนกระตุ้นจำเป็นยังไงบ้าง
ก็บางทีก็ สมมติแม่ให้ไปวางของตรงที่อื่นแต่หนูก็จำไม่ได้
เราจริงเหรอครับคุณแม่
จำไม่ได้ว่าตัวเองวางตรงไหนนึกไม่ออก
อ๋อแล้วหลังจากกระตุ้นไปล่ะ
หลังจากกระตุ้นไปก็พอแม่บอกให้วางตรงนี้หนูก็รู้เลย
อืม อ่าไหนลองเล่าสิว่าเรื่องเวลาอยู่ในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างจ๊ะเอาแบบตรงๆเลยนะ
เวลาเรียนฟังแล้วมันเข้าหัว มันฟังรู้เรื่องเข้าใจ
แต่ก่อนมันเป็นยังไงจ๊ะ
ก็แต่ฟังแล้วหนูก็จะหลับว่าหนูฟังไม่รู้เรื่อง พอตั้งใจฟังก็เรียนไม่รู้เรื่อง
อ๋อมันไม่เข้าหูเหรอหรือมันเข้าแต่นึกไม่ออก
ไม่เข้า
ไม่เข้าเลยอ่ะแล้วหลังกระตุ้นไปเป็นไงบ้างจ๊ะ
เข้าใจง่ายมันเข้าหัว
รอ อ่าอันนี้น้องฮาน่านะครับมาทำครั้งที่สามเนาะ
ค่ะ
อาการเป็นไงบ้างครับคุณแม่
ก็ผลทางบวกก็มีเรื่อง เอ่อมาคิด สังช่างสังเกตขึ้นแล้วก็ น้องมีความสุขมี alert มีมีมีความ alert มากขึ้น มีความ alert นะคะ แล้วก็เขา ทานทานได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็เอ่อจำจำเรื่องเรื่องราวได้เยอะขึ้น
อืม
อย่างเช่น เอ่อสิ่งที่คุ้นเคยประจำอย่างฟังโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจำโฆษณาได้ทั้งหมดเลย แล้วก็พูดแล้วก็ได้ทั้งประโยคทั้งโฆษณา
ซึ่งก่อนหน้านั้นล่ะ
ไม่มีเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาจำได้แต่เขาคิดได้แต่คิดเวลาพูดแล้วเขาจะติดขัด เหมือนอยากจะพูดน่ะแต่ก็ไม่ได้ แต่หลังจากที่ทำแล้วเนี่ย พูดได้ทั้งหมดยาวๆทั้งประโยคทั้งโฆษณาเขาพูดให้แม่ฟังได้หมด
อืม
ทั้งหมดเลยค่ะ
จริงเหรอของน้องน้องฮาน่าจ๊ะเอ่ออะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างที่เรารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
หนู ความจำดีขึ้น ความคิดดีขึ้น เวลาครูพูดอะไรก็เริ่มเข้าใจง่ายขึ้น
อืม นี่เราเพิ่งกระตุ้นไปสองครั้งเนาะวันนี้ครั้งนี้ครั้งที่สามเองนะ โอเคจ้ะ